ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ รีวิวหนังเรื่องมอนโด หรือว่ามอนโดนะครับ
สวัสดีค่ะ ยี่หวาค่ะ เป็นยูทูบเบอร์นะคะ
ภาพยนตร์ล่าสุดของคุณพิกาพลอยนะครับผมที่ฉายในจอภาพยนตร์อะไรเงี้ยครับผมก็ผู้กำกับหนังเรื่องนี้ก็คือคุณมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีระกุลนะครับผมซึ่งผมเคยดูหนังของคุณมะเดี่ยวเนี่ยแค่เรื่องเดียวเลยเท่าที่ผมจำได้คือเรื่อง ดิวไปด้วยกันนะนะครับที่คุณเวียร์ ศุกลวัฒน์อ่ะเรื่องนั้นเนี่ยผมดูผมรู้สึกผมชอบนะ ผมชอบโทนหนังแล้วก็การนำเสนอ อะไรหลายๆสิ่งหลายๆอย่างในเรื่องอะไรเงี้ยผมชอบนะแต่ผมจำความรู้สึกไม่ได้แล้วเกี่ยวกับตอนดูเรื่องนั้นอะไรเงี้ยเพราะว่าดูไปหลายปีก่อนแล้วอะไรเงี้ย นะครับแต่ว่า ผมไม่ค่อยดูหนังไทยทรงๆนี้นะทรงแบบการเล่าเกี่ยวกับชีวิตอะเล่าหนังผ่านเกี่ยวกับชีวิตคนอะไรเงี้ย ซึ่งตอนนั้นนะผมจะดูหนังไทยแค่หนังแนว GDH Action ทำข้อสอบฉลาดเกมโกงอะไรเงี้ย ตอนนั้นที่ตัดสินใจดูดิวไปด้วยกันนะเหมือนเป็นช่วงที่ผมแบบเปิดโลกในการดูหนังมากขึ้นเพราะว่าอยากจะดูหนังแนวใหม่ๆมากขึ้นอะไรเงี้ยเนาะอะไรเงี้ย ซึ่ง หนังเรื่องมอนโดนะครับผมซื้อใจผมเขาเรียกว่าไงคือ มีความสนใจให้ผมไปดูหนังเรื่องนี้ก็เพราะว่าคุณพลอยไพลินเลยคือคุณพลอยไพลินเลยที่ทำให้ผมอยากจะดูหนังเรื่องนี้ตอนแรกหน้าหนังที่ผมดูตัวอย่างหรือว่า เห็นตั้งแต่ตอนแรกๆเลยอ่ะคิดว่า มันต้องเป็นหนังแนวแบบเล่าชีวิตของพิกาพลอยเลยนะคุณพิกาพลอยอ่ะคุณพลอยไพลินอ่ะ เล่าชีวิตเขา แบบดิ่งลึกลงไปในตอนที่ หญิงสาวยูทูบเบอร์เนี่ยเขาไปถ่ายคลิปนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยอารมณ์เหมือน ชีวประวัติอะไรเงี้ยป่ะแต่เล่าเป็นอีกตัวละครหนึ่งข้างในเรื่องเป็นคุณพิกาพลอยรับบทแทนอะไรเงี้ยผมคิดว่า จะเป็นทรงๆนั้นเฮ้ยแต่พอเข้าไปดูหนังจริงๆไม่ใช่ว่ะมันเป็นแบบ มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับ AI อะไรเงี้ยเกี่ยวกับ การทำธุรกิจแบบเขาเรียกไงความประสบความสำเร็จชีวิตในชีวิตอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็มีความรักด้วยแล้วก็ครอบครัวด้วย อะไรประมาณเนี้ยครับผมก็รู้สึกว่าก็ผิดกับจากที่คิดไปเยอะนะครับผมก็รีวิวเลยหลังดูคือผมรู้สึกว่า เชื่อมันเป็นหนังที่ มันเป็นหนัง <laughs> ตอนแรกอะผมเบื่อมากเลยนะผมเบื่อตั้งแต่ช่วงต้นเรื่องเลยผมเบื่อแบบเบื่อจริงๆอะแบบ เพราะว่ามันเล่าเรื่องแบบตอนช่วง1ไป2คือน่าเบื่อโคตรคือผมแบบ น่าเบื่อตอนช่วง1ไป2เนี่ย ผมไม่รู้ว่าแบบมีใครผมไม่รู้ว่ามีใครแบบเป็นเหมือนกันไหมนะถ้าที่ไปดูหนังเรื่องมอนโดเรื่องนี้คือ รู้สึกว่าหนัง หนังคือเขาเหมือนแบบเขาเหมือนมีคำพูดว่าแบบว่าหนังที่ดีคือหนังที่มีหัวใจของมันมันรู้หัวใจของมันอะไรเงี้ยมันคือหนังที่ดีคือหนังที่แบบ ดูจบแล้วเรารู้สึกว่าโหใช่หนังแม่งมีหัวใจอะไรเงี้ย คือมันจะต้องมีเรื่องที่เขารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องเล่าแล้วก็ขยี้ตรงไหนอะไรเงี้ยในเรื่องเป็นหัวใจของมัน แล้วผมรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้เหมือน ดูทรงจะเลือกหลายอย่างอะไรเงี้ยทั้งที่แบบ หลักๆมัน ถ้าชื่อเรื่องคือมอนโดใช่ไหมมันคือมันเกี่ยวกับแบบ AI หรือว่าเป็นโปรแกรมที่มันล้ำเหนือ มนุษย์ที่มันเป็นโลกของ AI ที่ว่าทำแทนมนุษย์นู่นนี่นั่นเป็นเหมือนแบบจักรกลอะไรอย่างเงี้ยป่ะ ชื่อเรื่องมันเป็นมอนโดใช่ไหมแต่ว่าในเรื่องไอ้ช่วงต้นองค์หนึ่งองค์สองมันเสียเวลาไปกับการเล่าแบบ เล่าเรื่องของ คู่แบบความสัมพันธ์พระนางอะไรเงี้ยแล้วก็ครอบครัวซะเยอะเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับ AI อะไรเยอะขนาดนั้นอย่างเงี้ย ผมรู้สึกว่ามันเสียเวลาตรงนั้นไปเยอะมาก ถ้าผมจะตอนแรกผมจะมองตอนหลังดูจบเนี่ยผมคิดว่าแบบผมจะมารีวิวหนังเรื่องนี้ด้วยความเซ็งมากอะไรเงี้ยเพราะว่า รู้สึกว่า แบบเราเบื่อมากเลยอะช่วงประมาณต้นๆกลางๆเงี้ยแต่รู้สึกว่าหนังมันมีอะไรขึ้นมานะที่แบบ ให้มันทรงมันดีขึ้นเนี่ยก็เป็นช่วงท้ายเลย เป็นช่วงท้ายมีอยู่2อย่างที่ผมไม่คาดคิดเหมือนกันนะว่าจะได้รับจากหนังเรื่องนี้เพราะว่าตอนแรกเรารู้สึกว่าเราคิดว่าหนังเรื่องนี้คงไม่มีอะไรแล้วตอนที่ดูไปก็รู้สึกเบื่อมากแล้วเมื่อไหร่จะจบอะไรประมาณนี้แต่ว่ามันจะมี ตอนท้ายๆที่เหมือนคุณมีนพีรวิทย์เนี่ยเหมือนมันเป็นมันเขาจะต้องเล่นเกมดึงข้อมูลของคุณพิกพลอยถ้าใครที่ดูมันก็จะรู้เนาะ ว่าเขาจะต้องเล่นเกม ที่เข้าไปอยู่ในโลกของมอนโดอ่ะต้องสู้กับคุณเบสในเรื่องก็จะเป็นคุณพี่วิสิตที่เขาเอาธุรกิจ ที่สร้าง AI ของคุณมีนเนี่ยไปทำต่อไป เขาเรียกไปทำต่อแล้วก็จะทำให้มันดีขึ้นแต่ว่าคุณพิกพลอยเขาไม่ยอมมาเซ็นสัญญาใช่ไหมก็เลยจะปล่อยข่าวหรือเขาเรียกอะไรทำลายชีวิตของคุณพิกพลอยไปเรื่อยๆแล้วทีเนี้ยวิธีที่จะหยุดมัน ก็คือต้องปิดตัวมอนโดนะแต่ว่าคือพิกพลอยเขาก็ยังอยากที่จะ ได้ข้อมูลในตอนเด็กของเขาตอนที่เขาอยู่ที่งานโรงเรียนอะไรเงี้ยขึ้นมาแล้วก็อยากจะได้ ข้อมูลเก่าๆอ่ะกลับมาก่อนที่ว่าจะจบเรื่องนี้นั่นแหละคือไอ้ช่วงนั้นที่แบบมันเข้าไปในโลกนี่มันสนุกมากเลยนะสำหรับผมคือแบบ แบบมันสร้างความบันเทิงให้ในระดับหนึ่งอยู่ตอนนั้นมันซีนที่แบบสนุกมากแบบ แบบเข้าไปแล้วไปเจอ AI ที่เป็นพิกพลอยสร้างขึ้นมาแล้วก็ต้องไปขโมยข้อมูลออกมาแล้วก็แบบมีการเข้าไปแฮ็กโปรแกรมของคุณมีนพีรวิทย์อีกเป็นนักโปรแกรมเมอร์อะไรเงี้ยแบบมันสนุกมากเลยนะในช่วงนั้นแล้วก็อีกอย่างนึงคือ คุณแอนนาครับแอนนาแบบจริงๆคุณแอนนาในเรื่องนี้แบบ airtime น้อยมากๆเลยนะคือเขาแบบโผล่ในเรื่องแค่แบบ ไม่กี่ซีนนะเพราะว่าในเรื่องเนี่ยคุณแอนนาเขาจะรับบทเกี่ยวกับ อากงที่ เหมือนความจำไม่ดีแล้วแบบว่ายังเชื่อใน การกลับมาของอาม่าหรือคุณภรรยาของเขาเนี่ยแหละเป็นตัวละครที่เหมือนจะไม่มีอะไร แต่ว่าคือผมชอบคุณแอนนา มาอยู่แล้วนะถ้าใครที่ดูตลกอะไรเยอะๆคุณแอนนาเป็นคนที่ตลกแล้วก็แบบสำเนียงจีนน่ะให้อัวให้ลื้ออะไรแบบว่ามันไม่ใช่อะไรประมาณนี้คือผมชอบแบบเขานะคุณแอนนาแล้วแบบในเรื่องนี้คือแบบ ได้เสียงหัวเราะแบบเราเนี่ยก็คุณแอนนาก็ส่วนหนึ่งด้วยมันจะมีซีนตั้งแต่ต้นเรื่องเลยที่แบบเขาเดินยกของเหมือนจะช่วยแบบลูกๆในบ้านแล้วเขาท่ายกเขามันดูแบบ <laughs> แล้วแบบขำๆก็ขำดีอะไรเงี้ยแล้วก็ ไอซีนที่แบบว่าเขาต้องเป็นคนที่จะเข้าไปสู้กับ AI เขาต้องเข้าไปในโลกของมอนโดอ่ะก็เป็นคุณแอนนาเนี่ยแหละ จะต้องเข้าไปใช่ไหมแล้วแบบโอ้โหอันนั้นก็บันเทิงมากนะครับเป็นคีย์สำคัญนะครับผม ตอนสุดท้ายก็เหมือนจะเสียชีวิตแต่มันก็รอดกลับมาได้ เนี่ยตัวละครตัวเนี้ยผมว่าสร้างสีสันได้ดีโคตรๆและอีกอย่างนึงที่แบบผมไม่คิดว่าผมจะเสียน้ำตาคือพีคมากเลยนะเว้ยคือแบบ ฉันไม่คิดว่าจะเสียน้ำตากับหนังเรื่องนี้คือแบบงงมากในตอนซีนสุดท้ายที่ เหมือน ระบบของโปรแกรมมอนโดหรืออะไรสักอย่างมันเหมือนคุณมีนพีรวิทย์เขาไปสร้างเป็น AI แบบใหม่ละ แบบล้ำยุคเล่าหน้ามีการสอนแบบ สอนทุกคนใช้สอนคอวิดีโอทุกอย่าง ในเรื่องเนี่ยสอนแบบคนผู้สูงอายุอะไรเงี้ยแบบคนเฒ่าคนแก่ในการใช้วิดีโอคอลแล้วโทรหาลูกๆหลานๆอะไรเงี้ย แล้วเหมือนมันจะเป็นระบบ อีก AI หนึ่งที่แบบเป็นฟังก์ชันหนึ่งมาที่แบบ ถ้าเราเป็นคนโทรไปอ่ะเราสามารถแบบสร้างอวตารขึ้นมาให้เหมือนใครก็ได้แล้วก็เสียงก็จะเป็นแบบคนคนนั้นได้ด้วยแล้วโทรไปหากับอีกคนนึงแล้วคนคนนั้นนะปลายสายเขาก็จะเห็นเราในอวตารที่เราสร้างขึ้นอะไรเงี้ย แล้วในซีนตอนท้ายที่เราอย่างที่เรารู้คุณอากงหรือคุณแอนนาเนี่ยเขารอการกลับมาของอาม่ามากเว้ยตอนนั้นเขา โทรศัพท์คุยกับอาม่าแบบโอ้โหแม่งซีนนั้นคือแบบ แม่งน้ำตาไหลคือแบบแม่งเชี่ยทำไมแบบบท dialogue ทั้งเรื่องที่เรารู้สึกว่าเราแบบไม่ชอบจังหวะตัวละครพูดการแสดงในเรื่องนี้เลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราไปพูดถึงตรงนั้นแต่ว่าอันเนี้ยมาพูดถึงซีนนี้ก่อนคือแบบแม่งเสียน้ำตาตรงที่แบบ คุณแอนนาเขาแสดงซีนนั้นได้แบบเขาคุยถึงกับอาม่าเนี่ยอัวรอลื้อกลับมาอยู่นะอัวไม่รักลื้อแล้วหรออะไรประมาณเนี้ยแล้วแบบเชี่ยแม่งเป็นอะไรที่ปูตั้งแต่ต้นแล้วแบบไม่คิดว่าจะแบบเล่นเราได้ผมไม่รู้ว่าผู้กำกับเขาจงใจที่จะขยี้ตรงนี้ไหมแต่ว่าซีนสุดท้ายแม่งแบบ เสียน้ำตาเฉยคือ เขา dialogue มันก็จะประมาณว่า เสียน้ำตาเขาบอกเสียน้ำตาเขาบอกว่าเขาอัว หรือไม่รักอัวแล้วหรออัวรอหรือเดี๋ยวที่บ้านทุกวันเลยนะอะไรเงี้ยคือแบบ เชี่ย แล้วก็คุยกันถึงเรื่องแบบ แต่ผมจะจำ dialogue แม่นๆไม่ได้นะคุยถึงเรื่องของเฮียที่เป็นเหมือนลูกเป็นหลานด้วยเนาะว่าแบบเขาไม่ได้ชอบผู้หญิงเขาชอบผู้ชายเหมือนกันอะไรเงี้ยแล้วเป็นการยอมรับแล้วเหมือนว่าอากงเนี่ยรู้มาตั้งนานแล้วแหละ นั่นแหละแล้วเป็นการยอมรับที่แบบ เข้าใจลูกๆหลานๆแล้วก็คือก็จะไปอยู่กับอาเฮียแล้วอะไรเงี้ยแล้วแบบมันเป็นการคุยกันที่แบบ อากงกับอาม่าแล้วรักกันมานานแล้วแบบคุยกันแล้วคิดถึงผู้หญิงคนนี้เหลือเกินอะไรเงี้ย แล้วเป็นรักที่แบบ ไม่รู้จะพูดยังไงเป็นความรู้สึกที่แบบ dialogue ตอนนั้นคือแบบระหว่างที่พูดไปนี่น้ำตาไหลออกมาเฉยๆกระชากน้ำตาออกมาแบบงงงมาก ด้วยการแสดงของคุณแอนนาด้วยคือแบบ โอ้ น่าจะเป็นทรงประโยคนั่นแหละที่รู้สึกว่าแบบมันดึงน้ำตาเราออกมาได้ที่แบบบอกว่า อั๊วรอลื้อมาแบบในบ้านหลังนี้แบบรอลื้อกลับมานะหรือไม่รักอั๊วแล้วรอคือแบบโอ้โหแบบ ซีนนี้แม่งเดือดมากแล้วก็ที่บอกว่ารู้ตั้งนานแล้วว่าอาเฮียคือไม่ใช่ผู้ชายรู้มาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนี้คือแบบแล้วคนที่คุยโทรศัพท์ที่สร้างอวตารอาม่าขึ้นมาน่ะก็คืออาเฮียคนนั้นแหละคือแบบ เชี่ยแม่งเดือด ซีนนั้นไม่คิดว่าแบบจะเสียน้ำตาซีนเนี้ย MVP ผมให้คุณแอนนาเลยเรื่องนี้นะสำหรับผม ดูทำให้หนังไม่มีอะไรก็แบบมีอะไรได้คือแบบแต่อย่างที่ว่าคือปัญหาตั้งแต่แรกคือหัวใจของมันผมรู้สึกว่าเหมือนไม่เขาจะ ไม่เอาอะไรจะเอาอะไรสักอย่างนึงแล้วก็จะแบบจับปลาสองมืออีกอย่างนึงก็จะเอาอะไรประมาณเนี้ยทั้งที่เขาเลือกแบบอย่างหนึ่งได้เลยเรื่องของหัวใจของ AI ผมเชื่อว่าไอซีนคุณแอนนาหรือไอซีนสุดท้ายที่มันไล่ล่าสู้กับคุณเบส เล่นเกี่ยวกับโปรแกรมเมอร์แฮกกันไปแฮกกันมาที่โคตรมันเลยนะ ผมคิดว่าถ้าเขา เล่าตรง AI ตั้งแต่ต้นเรื่องไปถึงท้ายแบบ คือแบบ message ที่ส่งมามันเป็นไปในทางเดียวอะไรเงี้ยแบบเล่า AI ไปเลยเกี่ยวกับมอนโดไปเลยอย่างเงี้ยแบบแล้วก็แบ่งไปเล่าเรื่องของครอบครัวนิดหน่อยๆแบบไม่ใช่ไม่ใส่มาเยอะขนาดเนี้ยไม่ใช่เกี่ยวกับการทำธุรกิจ อะไรขนาดเนี้ยมันเหมือนแบบเขาจะจับปลาหลายมือเกินไปผมรู้สึกว่าถ้าเขาใส่หัวใจที่เป็น AI มาตั้งแต่ต้นแล้วก็ไปหล่อรวมกับซีนท้ายที่แม่ง โคตรสนุกเลยอะไรเงี้ยแล้วก็แบบซีนขยี้ของคุณแอนนาเนี่ยโอ้โหมันจะเป็นหนังที่ผมว่าแม่งดีได้มากกว่านี้นะสำหรับผมนะ ถ้ารีวิวในมุมของผมนะที่แบบเสพผลงานหนังมาอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าอาหารจานนี้แม่ง ควรที่จะเป็นแบบนั้นรสชาติมันดีนะเว้ยในตอนท้ายอ่ะ ว่าเป็นเล่นไปอย่างเงี้ย เสียดายอยู่เพราะว่าไอ้สองอย่างสุดท้ายท้ายเรื่องนี่คือแม่งแบบดีเดี๋ยวผมพูดเรื่องตลกเรียกว่า ฉากตลกในเรื่องนี้ก็มีเยอะนะถึงแม้ว่า ในช่วงต้นนะผมจะ รู้สึกตังหงิดตังหงิดหลายๆสิ่งหลายๆอย่างแล้วรู้สึกไม่ค่อยชอบเลยอะไรเงี้ยแต่แบบ ซีนตลกมันก็มีนะอย่างคุณแอนนาเนี่ยผมพูดไปแล้วผมตลกตรงที่ว่าเขาช่วยคนในช่วยลูกหลานถือของใช่ไหมตอนนั้นแล้วก็ตลกฉากที่ งานศพของครอบครัวนึงนี่แหละแต่ว่าพวกครอบครัวของพระเอกต้องไปทำงาน ทำงานศพที่นี่ด้วยอะไรเงี้ยแล้วเหมือนจ้างให้คุณพิกพลอยเนี่ยแหละไปเหมือนไปเขาเรียกจ้างวงดนตรีผ่านคุณพิกพลอยไปเงี้ยแต่คุณพิกพลอยติดงานก็ไปไม่ได้หรือไปช้าเนี่ยแล้วก็ให้น้องสาวคนที่ทำงานกับพิกพลอยน่ะไปแทน แล้วคราวเนี้ย น้องสาวพิกพลอยเขาไม่เคยแบบได้รับงานจ้างแบบนี้แล้วเขาไม่รู้ว่างานที่จะ ไปจ้างวงดนตรีไปเล่นน่ะแม่งเป็นงานศพ <laughs> ก็เลยจ้างวงรถแห่มา <laughs> เป็นรถแห่ที่แบบโอ้โหมากันแบบรถแล้วแบบโอ้โหตัวสกอยอะมาทึมอะไรเงี้ยแล้วแบบโอ้โห ซีนนั้นแม่งผมขำตรงที่แบบเหี้ยงานศพอะตอน <laughs> คือมันจะต้องเป็นเพลงที่แบบเศร้าๆไว้อาลัยใช่ไหมประมาณเนี้ยแต่แบบแม่งเล่นเป็นแบบ <laughs> เล่นเป็นรถแห่ฟ้อนกันสนั่นหวั่นไหวแล้วแบบไอ้ตัวของพระเอก เขาชื่ออะไรวะ ผมจำไม่ได้นะที่เกรซอะคุณเกรซอะคือเขาแม่งแบบ เขาแม่งก็พยายามไปดูไปห้ามอะไรเงี้ยเขาไปขอกันแล้วนะว่าแบบเฮ้ยคุณช่วยเล่นเพลงแบบ อันนี้หน่อยได้ไหมเนี่ยผมรู้ว่าแบบจ้างวงอื่นนะไม่มีแล้วแต่ว่าคุณช่วยเล่นเพลงที่มันเป็นงานศพแบบทรงจีนหน่อยได้ไหมเพราะว่าเขาต้องมาไว้อาลัยแต่เล่นรถแห่กันโอ้โหสนั่นหวั่นไหวในงานศพอะไรเงี้ยทุกคนแม่งน่างงหมดแล้วแบบหาจริงอย่างนั้นนะคือผมแม่งหลุดขำในโรงว่าแบบอะไรวะเนี่ย บรรยากาศในโรงอะไรวะเนี่ยอะไรเงี้ยบรรยากาศในหนังที่แบบไอ้เหี้ยงานศพนะเว้ยแล้วแบบไปเล่นดนตรีอะไรกันแบบนั้นอะไรเงี้ย นั่นแหละอันนี้เป็น comedy ที่ผมค่อนข้างชอบนะแบบงงๆอะไรเงี้ยแล้วก็คือตัวละครที่ผมชอบมากที่สุดในเรื่องแต่ผมให้คุณแอนนา MVP นะในเรื่องของการสร้าง ในแง่ของการสร้างอะไรให้มันมีอะไรได้ในเรื่องแล้ว airtime เขาน้อยมากแต่ถ้าตัวละครที่ผมชอบคุณมีนพีรวิทย์นะ คือแบบ คือในเรื่องเขาก็จะแบบตอนแรกที่ เขาเป็นเด็กเนิร์ดเลยเว้ยมา peak ตรงที่แบบเขาเป็นเด็กเนิร์ดโหแบบสภาพตอนนั้นเหมือนเอาบิตคอยน์ไปให้พิกพลอยในตอนเด็กมันจะแอบชอบหรืออะไรแต่แบบเหมือนจะโดนทิ้งไว้กลางคันตอนไปทริปแต่แบบเพื่อนก็ไม่ได้ทิ้งก็กลับมารับอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ด้วยแบบ บทของตัวละครตัวนี้คือเป็นสุดท้ายแล้วก็ประสบความสำเร็จนะแบบเปิดบริษัทสร้างสตาร์ทอัพใหญ่โต เกี่ยวกับ AI อะไรเงี้ยแล้วก็แบบช่วยฝั่งของกลุ่มพระเอก ให้แบบ ดึงข้อมูลกลับมาได้ด้วยแล้วก็จับไอ้ วิสิตเนี่ยคุณโจรคุณเบสเนี่ย ติดคุกไปด้วยอะไรเงี้ยแล้วผมรู้สึกว่าบทของเขามันเท่อะคือแบบทั้งลุคด้วยทั้งภูมิฐานเขาด้วยอะแล้วก็ในตอนท้ายที่แบบเป็นทรงแบบ มันเท่อะมันหล่อด้วยอะคุณมีนพีรวิทย์เนี่ยผมเคยดูในเรื่องวันเธอนะเขาก็แบบดูไม่เท่าไหร่นะในบทในนั้น เขาดูแบบเป็นหนุ่มแอบรักข้างเดียวอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาดูในเรื่องนี้เนี่ยแบบภูมิฐานทรงดีมากแล้วก็แบบเป็นเหมือนฮีโร่คนนึงอ่ะบทบาทนี่คือตัวแบกเหมือนกันนะที่ไอช่วงสุดท้ายที่จะต้องไปดึงข้อมูลเพื่อช่วยนางเอกอะไรเงี้ยคือแบบแม่งเท่จริง แบบเป็นพระเอกที่คุมโปรแกรมเมอร์ได้แฮกกันไปแฮกกันมาโอ้โหสุดๆสุดๆสุดๆนะแต่สุดท้ายพระนางคู่นี้ก็ลงเอยกันคุณเกตกับคุณพิกพลอยก็ตามนั้นไปนะครับผมเป็นรักที่แบบ ที่ก็ผมไม่รู้สึกอินอะไรกับความสัมพันธ์คู่นี้นะ เดี๋ยวไปพูดถึงไอ้ตอนที่ว่าผมตังหงิดในช่วงแบบแรกของเรื่องหน่อยไหมที่แบบ การแสดงผมรู้สึกว่าเอ้ยมือมันดีนะการแสดงมันดีแต่ผมติดแค่แบบว่าตรงการพูดการใช้สำเนียงพูดอะผมรู้สึกว่ามันดูแบบไม่ธรรมชาติไปหน่อยอันนี้ผมไม่รู้นะถ้าใครที่ดูมาแล้วแบบ แสดงความเห็นของพวกคุณมาหน่อยนะว่าคิดยังไงกันอะไรเงี้ยในมุมของผมนะส่วนตัวนะว่าแบบดูไปไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าที่แบบการใช้คำพูดสำเนียงหรืออะไรเงี้ยมันดูแสดงไปหน่อยมันดูแบบไม่ธรรมชาติอะไรเงี้ยแต่ช่วงหลังเนี่ยดูเป็นธรรมชาติมากยิ่งขึ้นนะช่วงแบบมันองค์สุดท้ายอะช่วงแรกผมรู้สึกว่ามันเป็นแบบ ให้นายอะอะไรแบบนี้แบบอะไรนะมาเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้อะไรแบบนี้มันดูแบบ ผมคิดอาจจะคิดไปเองนะนี่ผมไม่รู้นะแต่แบบ แต่ผมรู้สึกแบบนั้นในการดูรอบเดียวอะไรประมาณเนี้ย แต่ว่าช่วงหลังอะดีขึ้นผมตังหงิดแค่จุดนี้แต่ก็ไม่ได้อะไรมากอะไรเงี้ยแล้วก็พูดถึงลุคคุณพลอยในเรื่องแบบ Low Season เฮ้ยไม่ใช่ Low Season นะมันหนังอันแรกเขาคือคุณพลอยอ่ะเขาถ้าใครได้ติดตาม ชีวิตจริงเขาคือ เขาเหมือนไปทำอะไรนะ ไปรักษาสายตาเขามาแล้วคุณพลอยเขาไม่ได้ใส่แว่นแล้วอะไรเงี้ยเหมือนไปทำเขาเรียกอะไรนะ ผมเรียกไม่ถูกอะโลจิกหรืออะไรนะเนี่ยติดอยู่ที่ปากนั่นแหละแต่ว่าคุณพลอยคือเขาไม่ได้ใส่แว่นแล้วแล้วก็ในลุคเนี้ยก็จะลุคเป็นลุคที่ต่างจากตอนที่เขาเล่นหนังเรื่องแรกคือ Low Season ใช่ไหมแต่ผมชอบลุคใน Low Season มากกว่านะที่เล่นกับมาริโออ่ะอันนั้นแบบดูน่ารักมากๆแต่ลุคนี้ก็ชอบนะเป็นอีกลุคนึงเป็นสาวแบบ ใสๆยูทูบเบอร์อะไรประมาณนี้ป่ะก็ผมพูดอยากบอกแค่ว่าชอบลุคเก่ามากกว่าอะไรประมาณนี้แต่ก็น่ารักเหมือนเดิมนะคุณพี่กระพลอย สุดๆสุดๆนะครับผม แล้วในเรื่องเนี่ยผมรู้สึกว่ามันมีความเอียงวะในเรื่องหลายอย่างอยู่นะที่แบบผมก็ขำแต่ก็ก็นั่นแหละก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรคือไอซีนที่แบบ คุณพี่กระพลอยจะต้องเหมือนจะต้องรีบไปงานศพไอ้ที่เราพูดในฉากนั้นไปเนาะฉากที่จ้างรถแห่ไปเหมือนคุณพี่กระพลอยจะต้องรีบไปงานศพแต่ว่าเขาติดอยู่บนเรือกลางทะเลเลยกับคุณพีรวิทย์เพราะว่าคุยกับลูกค้าอยู่แล้วเหมือนจะต้องเรียกเรือ มารับกลางทะเลไปเงี้ยแล้วอยู่เฉยๆคุณพี่กระพลอยหรือยี่หวาเนี่ยอยู่เฉยๆก็หันไปตกน้ำเฉยเลยคือแบบ <laughs> อ๋อคือเขาจะคงจะจงใจให้มันเป็น comedy หรือตลกแหละแต่ว่าก็อะไรวะอะไรแบบนี้งงๆอยู่คือแบบหันไปปุ๊บแล้วตกน้ำเลยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบหันคือแบบมันไม่น่าจะเป็นทรงนั้นน่ะแต่แบบผมก็ไม่ได้อะไรแซวเล่นแซวเล่น หันไปก็ นั่นแหละถ้าใครที่ดูมาแล้วจะรู้ <laughs> มันเอียงว่าอยู่นะอะไรประมาณเนี้ยแบบงงๆหันไปแล้วตกน้ำอ้าวอะไรวะอะไรเงี้ยแล้วก็ อันนี้เมื่อกี้แซะไปแล้วเขาเรียกแซวไปแล้วอันนี้มาชมบ้างคืออีกอย่างนึงที่ผมชอบแบบ เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ ตอนแรกที่เขาถ่ายคลิปไว้คุณพี่กระพลอยอะว่าแบบ ในตอนที่เรียนมหาลัยถ่ายกับเพื่อนๆแก๊งเพื่อนเขาได้แหละว่าเขาอยากจะทำอะไรอยากจะเป็นอะไร โตมาอยากจะทำอะไรบ้าง แต่ละคนก็อยากเป็นอย่างคุณมีนเนี่ยก็อยากเป็นโปรแกรมเมอร์เขียนโปรแกรมเปลี่ยนโลก อย่างคุณ อะไรเพื่อนผู้หญิงเขาอยากจะเป็นอะไรนะเป็นอะไรได้ขอให้เป็นคนดีแต่ว่าก็ไปทำมาเป็นทำเป็น OnlyFans อย่างเงี้ย ก็เหมือนบอกว่าชีวิตทุกคนที่แบบความฝันที่อยากจะทำคือพอโตมาแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่ฝันที่อยากทำนะคือแบบ ไม่เหมือนกันอย่างเงี้ยแบบ ต่างจากชีวิตที่อยากใช้เลยอะไรประมาณนั้นต่างจากสิ่งที่อยากทำประมาณนั้น อันนี้ผมก็ชอบนะ สุดท้ายนี้ก็ มอนโดก็เป็นหนังที่ผมรู้สึกว่าถ้าใครที่ชอบคุณพิกพลอย ก็ไปดูก็ได้นะครับอุดหนุนก็ได้แต่ว่าถ้าผมแนะนำไหมผมไม่แนะนำนะ ถ้าจะคือไปดูบันเทิงได้สนุกแบบถ้าใครที่สมัคร M Pass มีโควต้า M Pass อยู่ก็ไปดูอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าผมแนะนำไหมผมแนะนำแบบไปเสียตังค์จริงๆจังๆเลยไหมผมขอบอกตรงนี้ว่าผมไม่แนะนำอะไรประมาณนี้ ผมขอโทษนะถ้าใครที่ชอบหรือว่าแบบ ใครที่ไม่เห็นด้วยกับที่ผมพูด แบบเมื่อกี้ไปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมรู้สึกว่ามัน ยังไงอะผมรู้สึกว่ามันอาจจะ ทำมาเพื่อแบบ ซื้อใจคนที่อยากดูเนื้อเรื่อง AI หรือความรักแปลกๆใหม่เหมือนที่คำป่วยเขาป่วยไว้ว่าแบบหนังรักหรือ AI ที่ไม่เหมือนใครที่แบบเหมือนใหม่อะไรเงี้ยแรกๆก็กลัวว่าจะไปในทางที่แบบคุณเรื่องไอ้ AI ที่คุณมาริโอเล่นกับใบเฟิร์นไหมที่ใน Netflix อ่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ทรงดีกว่าอะไรเงี้ยดูมันก็มีอะไรที่แบบ มันทำให้เรา ทัดใจอะไรเราได้มากกว่าอะไรเงี้ยแบบไม่คาดคิดด้วยซีนท้ายๆ แต่แรกก็จะคิดว่าเป็นประมาณนั้นแต่ว่าถ้าผมไปดูเขาพี่กระพลอยนะเรื่องเนี้ยคือเรื่อง เนื้อเรื่องหรือนู่นนี่นั่นไม่ได้ซื้อใจผมอะไรผมได้ขนาดนั้นอะไรเงี้ยผมไปดูเพราะคุณพี่กระพลอยแล้วก็คุณแอนนา นะครับผมก็ถ้าใครไปดูก็ นั่นแหละครับ ก็สนุกนิดนึงเออแต่โดยรวมหนังมันมีแผลเยอะอย่างที่พูดไปคือ หลายสิ่งหลายอย่างเนี่ย มันมีปัญหาแล้วแบบ ถ้าใครที่ทนดูไม่ได้ผมว่ามีลุกออกจากโรงได้เลยอย่างเงี้ยก็ประมาณนี้ครับท้ายคลิปก็รู้สึก ขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านวันนี้ผมอาจจะพูดแบบติดๆขัดๆหรือว่าดูทรงแบบเกี้ยๆกังๆหน่อยนะเหมือนเพิ่งตื่นอะไรเงี้ยแล้วมารีวิวนะครับก็ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่รับชมขอบคุณท่านผู้ชมทุกคนที่รับชมจนจบหรืออาจจะแค่ แวะมาฟังอะไรเงี้ยครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับถ้าวันนี้ผมรีวิว ไม่เข้าหูใครหรือว่าพูดผิดพลาดประการใดยังไงแล้วหลายคน อาจจะไม่เห็นด้วยอะไรก็เป็นความคิดเห็นส่วนตัวผมนะผมก็ขออภัยเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมก็ ครับประมาณนี้นะครับผมเจอกันใหม่โอกาสหน้านะครับบ๊ายบายสวัสดีครับผม